สวัสดีครับเถาเตะเขียวเตี้ยของหนุ่มสามทิดชาแนลมาแล้วครับผม ครับวันนี้กลับมาพบมาพอกับสามทิดคือเก่าพี่น้อง ครับกะมาพอกันกับบรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน เบิ้งรถพี่น้องเบิ้งเอา พี่พี่ทั้งพี่ตกแล้วครับ ครับวันนี้กลับมาพอกันคือเก่าครับอยู่นี่ละอยู่หน้าทิดลานี่นะครับ อยู่หม่องที่สามทิดพาพี่พาน้องมา เบิ้งบรรยากาศมือว่านนี่ละ มื้อนี้ สิเป็นมือ ปิดจ็อบครับว่าสิให้มันแล้วมื้อนี้ ว่าสิพากันมาเฮ็ด มาพ่นมาว่านมาปั้นมาตีให้มันแล้วครับ แต่ว่าฟ้าฝนก็มาแล้วพี่น้องนี่ ตอนนี้เจอปัญหา รถติดลมอีกแล้ว ทิดลาสูบน้ำใส่ครับ นี่ สิปั้นตุ่มปั้นน้ำไปเลย เพราะว่าถ้ามันเป็น เหนียวเหนียวแบบนี้รถมันติดลมครับ ติดกับบ่ยานครับเพราะว่ามือนี้เอารถไถมาสามคันคือเก่า รถทีลาคันหนึ่งเราก็รถ ของทีมงานเขาอีกคันหนึ่งเราก็คันใหญ่อยู่พุ่นครับ สแปร์ standby ไว้เพื่อว่าสองคันนี้ติดกับสีเดียวคันใหญ่ดึงครับ คันใหญ่สียืนอยู่บนถนน ลาดยางเลยสีบ่ลงสีบ่ลงมากครับสี ต่อสลิงต่อ โซ่มาเอา ว่าติดเฉพาะรถไถอีสมเลยพี่น้อง นี่ รถไถเดินตามเขาก็ติดครับนี่ แข้งแรงยัง เบิ้งเอา ไปไปเบิ้งทิศลาดึงขั้นนี้บัน เฮ็ดยากครับหน้าตรงนี้หน้าตรงสุดท้าย เฮ็ดยากที่สุด ไถกับไถก้อนบ้านก้อนเมืองเพิ่นนี่ครับนี่ทิศลานี่ แต่ว่ามันเฮ็ดบ่ทันคือว่านั่นล่ะพี่น้องปีนี้มันเฮ็ดบ่ทัน ฟ้าฝนมันมาแต่หัวปี แล้วเฮาบ่คิดบ่นึกบ่ฝันว่า มันสิตก ลากเงามานะเอา เอาใจซอยกันครับ ไป ไปครับไป พอพอพอ พอก่อนพอก่อน ย่านสลิงมันขาดครับ โอ้มันจมคักอยู่ครับนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวที่ลาเดี๋ยว โอ้โอ้โอ้ อันตะยานสลิงขาดพี่น้องเดี๋ยว บ่ได้บ่ได้บ่ได้ บ่ขึ้นครับรถที่ลากับเป็นรถที่ ดอกยางก็ รู้สึกว่าสิเสื่อมคุณภาพเนี่ยจังง่ายแล้ว มันบ่มีดอกยางจับเกาะครับ จมคักจมคักพี่น้องลองดูที่ลาสูบน้ำมาใส่โอ้ฝ้ากระเหลี่ยมฝ้ากระห้อง นี่นี่นี่สูบน้ำเขามาครับสูบมาจากลำห้วย ขาดเลย สลิงมันสิขาด เบิ่งจมคักดู เดี๋ยวเสียวขั้นไงลงมาครับ ย่านขั้นไงมันติดลมกับพอง มันลมวะ บ่ได้ดอกเพราะว่าขั้นนั้นมันไม่มีดอกยาง ถ้าขั้นนี้ดึงแมนอยู่ครับนี่ขั้นนี้แห้งอยู่ รถไถสี่สิบเจ็ดครับนี่ ของกีฬากับสี่สิบเจ็ด มันต้องเจอพี่ไงครับ อีกสองขั้นเพิ่นกลับไปเฮ็ดงานอยู่บ้านเพิ่นครับ รถรถไถทีมงานเขารถห้าสิบสองขั้นน่ะเพิ่นเอาไปเฮ็ดงานอยู่บ้าน เพราะว่าอยู่บ้านก็มีงานเพียเดี๋ยวพาไปเบิ่ง ในส่วนที่มันยังเหลือ คือมองนี้เฮาสิบ่ไถนะครับเฮาสิปั้นเอาเลย ที่ลาถึงได้สูบน้ำขึ้นมาครับ แต่ว่าความยากนี่ละ มันสิเป็นอุปสรรค รถติดลมนี่ละมันสิเป็นอุปสรรคมันสิ ซ่าสิกินเวลา นี่ อันนี้สิเป็นเอียดจังไหมพี่น้อง หน้าก็สิบ่บ่บ่เปลี่ยนไงบ่ให้ไงดอก อันทางพุ่นเฮาวานแล้วมื้อวานนี่ เอารถไถ เอารถไถสมขึ้นก้อนครับจังไปเอารถไถเดินตามขึ้นขั้นนั้น บ่ยากขั้นนั้นบ่ยากขั้นน้อยๆนึง ขนาดสูบน้ำมาใส่เลยครับนี่เพราะว่าถ้าบ่สูบมันมันก็ยังลมอยู่ดี มันเป็นดินแบบใดบุครับดินอยู่นี่ เอาเอาเดี๋ยวคุยกับทีมงานก่อนเขาเสียวรถคันใหญ่ลงมาคือจังไดฝนกันสิมาแล้วพุ่นอ่ะ ขาวมาเลยครับ มาวันนี้
ตัวตัวต่อขึ้น
เอาพี่ไงลงมาแล้วเอาพี่ไงเขาลงมาแล้วครับ แต่ว่าเอาลงมานี่บ่ได้ต้องต่อสลิงไปครับ ให้นี่มันสีลมเดี๋ยวมันสี ลมมาทุกขั้นบ่บ่บ่ได้บ่ได้คุณครับ
เสียการเสียงาน
เสียการเสียงานหมดเสียแผนหมด เสียสถาบันที่ลาว่า
เนี่ยก็เนี่ยแบบว่าเนี่ยก็เนี่ย เนี่ยกล่อง คิดว่า
ระวังครับระวังครับเอาสลิงสลิงมาหลายอยู่ครับเกือบสามสิบเซน
ว่า
มือ มีอีกมือนึงครับมือนั่นสามทิศ พากันไปเฮ็ดนี่ละได้ต่อยาวก็นี่อีกครับ เพราะมันลงไปบ่ได้ได้เอาขั้นใหญ่ๆนี่จอดไว้ข้างบนครับ สลิงเขาหลายอยู่ มันต้องถือมือพี่ใหญ่เขาแล้ว นี่ครับต่อแล้วก็เอาไม้ล็อกไว้จังซี่ ระวังแต่ไม้แต่ยังเขาสิหลุดนี่แหละย่ามันดึงกัน ไป เฮ็ดยากครับเฮ็ดยากเขาปีนี้เฮ็ดให้เฮ็ดหน้าปีนี้ ยังแมันธงสุดท้ายครับนี่ มันต้องมีการปรับการไหมกันหลายเติบอยู่ครับนี่ กับทิศลานี่ ย่านแมันได้จ้างหมอลำมูผุนละมาฉลองนี่
ผมว่าเตยใหญ่พันมา ผมว่าเตยใหญ่กำลังเดินทาง
นี่สลิงเขาครับ ไปลากไป พอ อีกประมาณสองเซนกันนะที่ฮอดครับ ไปป่ะนี่ สลิงเอามาบ่เหมือนครับมันบ่พอเลยได้เอาสู่รถที่หลามาต่ออีกนี่ต่อ เรียบร้อยแล้วบัดนี้สิลองเบิ่งครับแต่ว่าเดี๋ยวสามที่สิพาพี่พาน้องถอยมากกันจักหน่อย เพื่อสลิงมันหลุดมันขาดเนาะครับ ไปอยู่ห่างๆจักหน่อยเดี๋ยวมันสิฟาดมันสิตีเฮาครับ เอาเอาใจซอยที่ลาครับ ให้มันแล้วมือนี่ หุ่นขั้นไงกับอยู่หุ่น เอาให้สัญญาณกันครับนี่ดึงแล้วครับ ไป บ่ขึ้นครับบ่ขึ้น เดี๋ยวครับเดี๋ยว แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเปียวสลิงมาอีกครับเพราะว่า เดี๋ยวขั้นนั้นมันจะติดลมอีกครับ เพราะว่าหมอหันมันมันมันเป็นมุมขั้นแท้แจกขั้นแท้นะครับเดี๋ยว บ่บ่บ่ยุกไก่ครับสลิงอยู่ในบ้านเราเปียวแป๊บนึง นี่ครับเมื่อกี้เนี่ยมันรถมันขั้นไงครับน้ำหนักมันหลาย มันก็เลยจมลงอีกครับนี่ ก็เลยสิเปียวสลิงมาต่ออีกจักสองสามเซนครับให้มันไปยืนมองที่มันแห้งกว่านี้นี่ มันบ่มี แห้งดึงครับล้อมันฟรี นี่มันจมลงครับนี่รถคันใหญ่ๆนี่ครับน้ำหนักมันหลายพี่น้อง มันบ่คือคันน้อยๆ ถ้าสั่นเขาเอาลงไปพี่แล้วขนาดคันน้อยๆก็ยังซ้ำนี่ครับนี่ ก็ยังจมลงขนาดนี้ เดี๋ยวรอครับเดี๋ยวรอเปลวสลิงมาต่อกันก่อนเพราะว่าสลิงหลายอยู่ครับ เอารถกาค่าไปผู้พ่นกับพ่นไปครับทิศคมพ่นได้หลาย มองหลายให้แล้วครับนี่ พ่นมองได้ที่ ที่มันนั่น แห้งนะครับที่มันห้องสิปั้นได้ให้ที่คมพ่นก่อน อ่าสลิงออกมาแล้วครับ ย้อนแสงจังน้อย นี่ที่คมพ่นก่อนครับนี่พ่นมาแล้ว ให้จังสี่ครับสี่ให้พ่นเลย วานปั้นได้อยู่ เย็นยุ่ยไก่จังน้อยพี่น้องเพราะว่ามันย่านสลิงมันหลุดมันสิ เด่นมันสิกระดีดดีดดีดใส่ห้อนะครับอันตรายครับ เอาไข่ที่คมไข่ที่คมพ่น เครื่องพ่นมีสามมันครับเนี่ยอันนี้ของทิลา ของสามทิศก็อยู่ทั้งรถนะครับ แต่ว่าไม่ได้ใส่ดอกเพราะว่ามันมันมันพ่นบ่ บ่ได้พ่นหลายหลายหมองครับเพราะว่าอันนั้นก็สีปั้นตะก้อนยังสิพ่น มาเอาใจซอยกันครับ อ่ะ ลุ่นไปน้ำกัน ถ้าขั้นใหญ่ลงไปได้นี่บ่บ่มีปัญหาครับขั้นใหญ่มันลงไปไกลบ่ได้ บ่ขึ้นเลยครับ บ่ขึ้นครับบ่ขึ้นบ่ขึ้นพี่น้องบ่ขึ้น ขั้นใหญ่จมลงอีกแล้ว ดินมันดูดน้ำครับขั้นที่มันจมครับขั้นน้อยๆพุ่น แล้วก็อีกอย่างมันบ่ตรงกันครับ บ่ได้บ่ได้ครับบ่ได้ ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วพี่น้องขึ้นแล้ว คันขั้นไงนี่มัน สามารถยืนได้นะมันมันมีแห้งครับมันดึงกันได้แต่คันไงมัน มันจมลงเรื่อยๆเมื่อกี้มันเลยบ่ขึ้นครับ เมื่อกี้ ลานก็เลยหักล้อหักหยัง เพื่อให้มันบ่บ่จมนะครับ ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วแต่ว่าเสี่ยวนี้จากแปลงนั่นครับ จากนั้นลมแห้งเดี๋ยวสิมาเห็นหม่องอื่นครับ ที่คมกับพ่นไป ไปทีลากมาแล้ว บ่ยอมอีกครับบุงดู โชเฟอร์เขาบ่ยอมให้นั่นคุ้มปั้นจนได้ครับพุ่นปั้นอยู่หันล่ะครับนั่น อ้างแต่ว่ามีพี่ใหญ่ยืนอยู่ข้างๆครับบ่ยานเลยแม่นติดแม่นค่ากับบ่ยานสลิงเขาหลาย นี่รถทิลามาแล้วครับ บอกทิลาไปเอาแนวมาเสียนมาไหวเจ้าที่เจ้าฐานมันอยู่นี่
เห็นมันเป็นถุงสิ
เอาสิคมวางในเฮามานี่
สวัสดีครับ
คิดจับบ่
แขนดูครับ
แฮนดูก <laughs> มาไปสัมผัสเจ้าของหน้าบังดูนี่
แกมดูกระดูกเจ้าของดี
วางเด้อเอ้ย
ดูก็มีสินจักหน่อยอยู่บ่มีเสียงก่อนนะสวัสดีครับ
กินเงินเนี่ย
<laughs> จิตคมว่าแฮนดูกนะ
กินเงินเนี่ย
ปุ่นลงดู
คือเรา
ปันอยู่ลูกเฟือเขาก็ได้บ่ยอมครับ ไปไปเดี๋ยวไปหาแนวมา บนบานศาลเก่ามา ไปเจ้าที่เจ้าฐานก่อนมันบ่แม่นแล้วนี่ แต่ตั้งมือว่านนี่เราว่าท่านได้บนได้บานเพิ่นอยู่
น้ำกินก็จักอยู่ไส
แม่น
<laughs> เป็นไกลแท้
<laughs> ฟังเสียงว่าพี่น้องพูนกันพูดนี่ภาษา ลาวภาษาอีสานเฮานี่คือไก่คักเลยครับพี่น้องพูนพุ่น
แปรผู้แล้วครับ
พุ่นละตีนผู้พุ่น
มึง เลี้ยวไปเห็นมึงตี
เอาพี่น้อง ฝนก็ตกเออตกแองแซแองแซอยู่ฝน แต่ว่าอันพ่นพวกที่เห็นเฮา พ่นจังปั้นนั่นพ่นแล้วครับ แล้วก็ให้ที่เป็นเป็นน้ำเฮาพ่นน้ำพ่นนั่นก็พ่นแน่แล้ว เหลือเหลืออีกบ่หลายครับเหลืออีกบ่หลายเหลืออีกประมาณจักสองไร่นี่ละ ล่อให้น้ำมันดินมันจับตัวแห้งกว่านี้ก่อนครับ โอ้ย แห้งแต่เห็ดยากอยู่ฝนแห้งแต่มา ตกลิ้นใส่พ่อดินมันเหนียวเหนียวนี่ครับนี่ ติดล้อรถติด เวลาเขาเดินเขายางเนี่ยมันติดเท่าเขาขึ้นมาครับ ข้างพี่ติดหลากับปั้นแล้วแล้ว อันนี้ก็ อันนี้ก็ว่านแล้วปั้นน้ำกลนครับนี่ อันนี้ก็ว่านคือกันปั้นน้ำกลนแปลงซุ่มพุ่นกับจังสี สีปั้นก้อนจังสีว่าน โอ้ ยังไม่เห็ดยากแท้ หน้าทิศละพงนี่ เห็ดยากเห็ดยากพี่น้อง ว่าหันกับติดค่าอีกเด้แต่ว่าใครอยู่มันดึงกันขึ้นง่ายเอารถที่ลาเราไปดึง ขั้นนี้แหละครับค่าติดลมมายิน
เฮ้ยอะไร
ยากอะไร เฮ็ดกายาก ฝนก็ตกลิ่นๆปล่อยๆอยู่ครับเดี๋ยวนี้ ไปพี่น้องมานี่ สามทิศกสิเมียนซิ่งเมียนคว้างเราก็สิ อยู่เป็นหมู่ทิศลายจากว่างจากเข้าให้ทิศคมอยู่ครับเพราะว่า ครูเว้นโทรมาครับครูเว้นโทรมาว่ามีธุระ ย่ำช่วงแรงๆนี่ครับช่วงกลางคืนนี่ สามทิศก็เลยสิได้ไปเปลี่ยนเว้นไปเขาเว้นให้เพื่อน มืออื่นเศร้ามันสิเป็นเว้นสามทิศแต่ว่าเพิ่นสิมาเขาช่วงเศร้าแทนเนาะครับช่วงแรงของมืออื่นสามทิศก็จังสิได้ไปเขาอีกครับ ก็ย่ำยากย่ำง่ายเนาะพี่น้องเนาะก็ไปแทนไปเปลี่ยนให้กัน ก็บ่ว่ากัน มีเวลาเฮาก็ไป มันความยากความง่ายแต่ละคนมันบ่พร้อมกัน บ่ ทอกันเนาะเอาพี่น้องสำหรับบรรยากาศวันเขา ปันเขาปันหน้า เขาหน้าปีปีนี้ของทีมงาน แต่คิดว่าสิแล้วแล้วล่ะแต่ว่าบ่ทันแล้วเหลือของติดคมอีกอยู่บ่หลายดอกครับสองไร่บ่หลายเดี๋ยวให้แก้เฮ็ดก็ได้แต่ว่าไอ้ที่มันยังยากก็เฮ็ดแล้วแล้วครับของทิดลาก็สิให้มันแล้วมื้อนี้คิดว่าสิแล้วอยู่ครับ ทีมงานเฮาก็ รวมแรงรวมใจมาซอยทิดลาลงแขกช่วยกันเอาเหี่ยวแห้งมาซอยกันเนาะพี่น้องเนาะเอาสำหรับบรรยากาศปั้นเขาว่านเขาหน้าปีปีนี้สามทิศกติฝากพี่ตอนน้องไว้ซ้ำนี้ก่อนครับ เอาครับท่านนี้สามทิศก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องเขามาสู่สู่คนที่เข้ามารับชมคลิปของสามทิศตั้งแต่ต้นจนจบขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะครับคลิปหน้าสามทิศพาพี่พาน้องไปยังกะจังค่อยชมค่อยติดตามครับ ครับสำหรับคลิปนี้สามทิศก็เสียไว้ซ้ำนี้ก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ